สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็มีวิธีนะครับในการปลูกมะละกอยังไงให้รอดแล้วก็ ติดผลดกนะครับ ก็ขั้นแรกเราก็ดูที่รากก่อนนะครับ ก็รากแบบนี้ก็จะเป็นรากของ มะละกอเพศกระเทยนะครับ จากนั้นเราก็ขุดหลุมนะครับ ถ้าใครมี ปุ๋ยคอกนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ ส่วนผมจะใส่ ตัวนี้ลงไปนะครับ เพราะว่า ชอบทานนะครับก็คือเปลือกของเมล็ดแตงโมนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อที่เป็นปุ๋ย ใส่ไปที่ก้นหลุมนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการกลบ ไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วย ต้นมะละกอของเราครับ ที่จะทำการลงไปปลูกนะครับ ครับถ้าปลูกลักษณะนี้นะครับ ก็จะ มะละกอเราก็จะ งามแล้วก็ไม่ตายนะครับ รอดทุกต้นนะครับ และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือท่อนะครับ เป็นเศษท่อ PVC ของเรานะครับ ขุดหลุมฝังไปประมาณ1ฟุตนะครับ แล้วก็เอาท่อลง ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการถมนะครับ ถมท่อนะครับ นี่ครับก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ จากนั้นก็นำ หินนะครับ เอามาเทใส่ให้เต็ม ท่อ PVC ของเราเลย นี่ครับ จากนั้นก็นำหินมาใส่ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อเวลาเรารดน้ำนะครับ เวลาเรารดน้ำเราจะลดลงตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราลดลงตรงนี้แล้ว น้ำก็จะไหลลงไปที่ราก ของมะละกอโดยตรงนะครับ ใส่หินเพื่อ ที่จะไม่ให้ดินอะไรเข้าไป ทำการทับถมท่อของเรานะครับใส่หิน แล้วเวลาเราเอาน้ำ หยอดลงไปนะครับน้ำเขาจะไหลลง ได้โดยตรงนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวลองทำการรดน้ำดูเลยนะครับ นี่ครับเวลารดน้ำนะเห็นไหมครับรดลงไปแล้วครับน้ำก็จะไหลลงไปที่รากโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับเวลารดน้ำเรารดใส่ที่ท่อของเราที่ฝังไว้เลยนะครับ เยี่ยมมากเลยครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ